ครับสวัสดีพี่น้องวันนี้ก็ บ่าวอ้ายลงมาทางล่างนะพี่น้องเฮ็ดเมนู ลาบเป็ดนะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวอ้ายสิแนะนำวิธีการเฮ็ดสูตรของบ่าวอ้ายนะพี่น้องเนาะลาบเป็ด มาชมกันว่า บ่าวอ้ายสิเฮ็ดแนวใดวิธีใดนะพี่น้องอ่ะรับชมกันเลยพี่น้อง อ่า หลังจากที่บ่าวอ้ายคั่วเป็ดนะพี่น้องนี่บ่าวอ้ายเตรียมไว้เบิดแล้วล่ะแล้วละ เราก็มาเปิดหม้อนะพี่น้องเนาะ มาตั้งหม้อ ตั้งหม้อแล้วก็ บ่าวอ้ายก็ใส่น้ำมันนะพี่น้อง หม้อร้อนแล้วบ่าวอ้ายก็ใส่น้ำมัน จักหน่อยนะพี่น้อง พอบ่ให้ อ่าเนื้อเป็ดติดหม้อกระทะพี่น้อง อ่าหลังจากที่หม้อเดือดนะพี่น้องนี่บ่าวอ้ายก็เตรียมไว้แล้ว อันนี้คือใบมะกรูดนะพี่น้อง ใบมะกรูดแล้วก็มี ต้นหอมนะ ถ้าบ่มีต้นหอมหัวหอมแห้งคักพี่น้องหอมแดงนะใส่ อันนี้บ่าวอ้ายก็ คั่วสีคั่วนะหั่นมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่านี่บ่าวอ้ายก็สิใส่ เอาใส่หม้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะพี่น้อง เอาใส่ลงไป ใส่ลงไปนะ ควันกุ้มเลยพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยนะบ่าวอ้ายจับกล้องเองพี่น้อง คั่วให้พอดีหอมๆนะพี่น้อง คั่วให้ใบมะกรูดกับอันต้นหอมหอมๆแล้วก็ เอาเนื้อใส่นะพี่น้องนี่เนื้อบ่าวอ้ายก็เตรียมไว้แล้ว แล้วก็เอาเนื้อใส่เลย อันนี้เป็นเนื้อเป็ดที่บ่าวอ้ายเตรียมไว้แล้ว รอให้ เนื้อหาดๆจักหน่อยนะพี่น้อง โอ้โหตอนนี้คือ อ่า เรารู้สึกว่าน้ำมันสิแห้งนะพี่น้องเราก็เติมน้ำ เติมน้ำจักหน่อยนะพี่น้อง เติมน้ำเข้าไป แล้วก็คนให้ เข้ากันนะพี่น้อง นี่ก็เริ่มสิติดหม้อแล้ว คั่วตอนนี้หอมเลยนะพี่น้อง ตอนนี้อย่าเผาใส่อย่างนะพี่น้องบ่เผาใส่เครื่องปรุงนะ คือเราคั่วให้ดับกลิ่นก่อน เนื้อก็สิออกหาดๆบ่ให้สุกคักนะพี่น้องสุกคักสิ มันจะบ่ค่อยแซ่บนะแล้วแต่แล้วแต่ผู้มักนะพี่น้อง ผู้มักใส่ แบบว่าสุกๆเฮ็ดสุกๆก็เฮ็ดสุกๆนะ แต่บ่ให้เอาแบบหาดๆพอแบบเหิมๆนะพี่น้อง สิประมาณนี้ หลังจากไก่สิพอประมาณแล้วนะ เราก็ใส่ผงชูรสเลยนะพี่น้อง ใส่ผงชูรสเพิ่มเข้าไป แล้วแต่คนมักนะพี่น้อง ประมาณนี้บ่าวอ้าย ใส่ผงชูรสสักก่อนนะ ให้มันเข้าเนื้อนะพี่น้อง แต่เกลือบ่แนะนำให้ใส่เกลือนะพี่น้อง เดี๋ยวตอนเราลาบเราจั่งปรุงเอาตัวนั้น หลังจากนั้นก็ปิดหม้อไว้นะพี่น้อง ได้แล้ว ได้ได้การแล้ว ปิดหม้อไว้ รอมันเย็นนะพี่น้อง แล้วก็เราสิมาปรุงนะพี่น้อง อ่า ติดตามต่อไปเลย อ่ะ หลังจากที่บายถ้าให้มันเย็นแล้วเนาะพี่น้อง บายก็เตรียม ระหว่างนั้นบายก็เตรียมนี้ พริกข้าวคั่วนะพี่น้อง แล้วก็ได้หั่นหอม ได้เตรียมมะนาวไว้นะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมาปรุงให้พี่น้องเบิ่งว่าใช้หยังแน่นะพี่น้อง เอา อัน อันแรกก็ข้าวคั่วนะพี่น้อง บายคั่วเองนะ เป็นสีเป็นสีแบบนี้นะ ใส่ข้าวคั่วนะพี่น้อง ข้าวคั่วก็แล้วแต่แบบคนมักนะพี่น้อง ใส่น้อยใส่หลายนะ โอ้พริกมานำ สำหรับบ่าวอ้ายมักหลายนะ แล้วก็สิคั่ว แล้วก็สิเป็นพริกนะพี่น้อง พริกนะ แล้วแต่มักว่าเผ็ดบ่เผ็ด กะเอานะพี่น้อง และหลังจากนี้เราก็สิคนก่อนนะพี่น้อง คนให้เข้ากันก่อน ขั้นตอนนี้ คนให้ข้าวคั่วกับพริกเข้ากันก่อนนะพี่น้อง นี่ คนเลย คนรสพี่น้องเอ้ย นี่ ก็สิได้หน้าตาประมาณนี้นะ ขั้นตอนต่อไปนะพี่น้อง ใส่เบิดเลยบัดทีนี้ ใส่ทั้ง บายสิเลือกใส่น้ำปลาก่อนนะพี่น้องนะ ใส่น้ำปลาก่อน สักประมาณนะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ขาดบ่ได้นะพี่น้อง ของแซ่บๆเลยก็คือปลาร้านะ น้ำปลาร้าสักประมาณช้อนโต๊ะนะ ให้หอมนะพี่น้อง กะเอาเลย เพราะว่าบ่อายกินประจำอยู่แล้ว แล้วก็มะนาวนะพี่น้อง แล้วแต่คนมักนะพี่น้อง โอ้ น้ำซ้ำ มักหลายก็ใส่หลายนะ มักเปรี้ยวๆก็ใส่หลายพี่น้อง เอาละพอประมาณพี่น้อง แล้วก็บ่อายก็ใส่หอมนะ น้ำปลาร้านี่ขาดบ่ได้พี่น้อง ใส่หอมชิ้นหลายๆพี่น้องจึงแซ่บ หอมนี่เป็นอย่างที่แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง แล้วก็คนนะพี่น้องนะ เต็มถ้วยพอดีเลย อื้อหือ ความบ่เนาะ บ่าวอ้ายจับกล้องเองพี่น้องเอ้ย เนี่ยสิประมาณนี้แหละ ลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย สาวน้อยบ่อยู่ สาวน้อยไปสวดมนต์พี่น้อง เนี่ยบ่าวอ้ายจัดเอง เนี่ย ประมาณนี้แหละ นี่ หลังจากนั้นนะพี่น้องเราก็ซิมเบิ่งนะ อ่ะหลังจากนั้นก็ซิมเบิ่งก่อนพี่น้องว่าเป็นอะไร รสชาติเป็นอะไร นัวได้พี่น้องแต่ว่า ขาดน้ำปลาร้ากับน้ำปลาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสิเติมจักหน่อย อืม รู้สึกว่าขาดน้ำปลาร้านะพี่น้องบ่าวเติมก่อน แล้วก็น้ำปลา อ่าโอเค แล้วก็หอมที่เหลือบ่าวสิใส่เบิดเลยเสียดายนะพี่น้อง นี่ แล้วก็นี่ ของคักพี่น้องเลย หอมๆขาดบ่ได้ บ่าวบ่หั่นใส่นะบ่าวใส่แบบนี้พี่น้อง ใส่เป็นใบนะ ก็สิประมาณนี้พี่น้องนะ โอ้กินได้เลยละทีนี้ สุดๆเลย แซ่บๆนำกันเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อืม นั่น ปาดโต เต็มถ้วยบักใหญ่นะพี่น้อง อ่ะแล้วละบาดทีนี้ มากินนำกันเลยพี่น้องเอ้ยบาดทีนี้ อ่ะหลังจากที่เฮ็ดลาบแล้วนะบ่าวก็สิต่อเลยนะพี่น้องบ่าวสิเฮ็ดอันต้มเป็ดนะพี่น้องมาเบิ่งเมนูบ่าวเฮ็ดนะ อ่าขั้นตอนบ่าวเฮ็ดสิมีหยังแหน่ใส่นะพี่น้องไปชมกันพี่น้อง อ่ามาใส่เครื่องปรุงกันเลยพี่น้องอันนี้บ่ต้องแปลกใจนะพี่น้องเพราะว่าบ่าวเอาน้ำซุปเก่าที่บ่าวใส่คั่วเนื้อนะพี่น้องมาใส่เพิ่มนะ ให้มันมีความนัวนะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ เครื่องบ่าวเตรียมไว้ละก็สิมีพริกหั่น อันนี้ต้มเป็ดนะพี่น้องพริกหั่นแล้วก็มี เอ่อ หัว สีไข่นะพี่น้องหัวสีไข่นะ แล้วก็มีข่ามีใบมะกรูดแล้วก็มีอันผักชีฝรั่งอันนี้ล้างเลยนะพี่น้องแต่ว่าเป็นสีดำๆนี่ อันนี้บ่าวเลือกเป็น มะเขือเทศพี่น้องเพราะว่าบ่าวบ่มีมะขามเปียกหรือ แนวเปรี้ยวๆนะ ปกติก็บ่าวก็ใส่มะขามเปียกนะพี่น้องหรือมะเฟืองก็ได้พี่น้องแซ่บคือกัน แต่บ่มีนะบ่าวก็แก้ไขโดยการ เอา มะเขือเทศมาใส่แทนนะพี่น้องอ่ะในนี้ก็ได้คือกัน อันนี้เราใส่เลยนะพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยนะ อื แซ่บๆเลยพี่น้อง อันนี้สูตรบ่าวอ้าย อันนี้ก็เอ่อรากผักชี แล้วก็หอมป้อมนะพี่น้อง บ่าวอ้ายก็เหลือจากที่หั่นใส่ลาบละใส่เลย แล้วก็พริกนะพี่น้อง อื้อหือ พริกกับคนมักเผ็ดกับใส่หลายนะพี่น้อง แซ่บใส่เป็นเม็ดเลย เวลากินเฮากัดพร้อมแซ่บพี่น้อง แซ่บคือกัน นี่ใส่เบิดรส โยนจอมๆแจ่มๆเลย นี่ ก็รอให้มันเดือดนะพี่น้อง มันเดือดแล้วก็บ่าวอ้ายก็สิเติมด้วย น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ได้เวลาแล้วพี่น้อง นี่บ่าวอ้ายก็สิใส่เลยนะพี่น้อง ใส่เนื้อเป็ดพี่น้องเลย นี่ หัวเข้าไป ใส่เข้าไป ใส่แบบว่า หั่นไว้เรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง เต็มหม้อพี่น้องเอ้ย คักกะดิกะดอ ตับบ่สิบ่หั่นนะพี่น้อง ตับบ่สิใส่เบิดเลย ปาด เต็มหม้อพี่น้องเอ้ย ยังอยู่น้อยหนึ่ง แต่เต็มหม้อละ ในระหว่างรอเราก็มกฝาไปก่อนนะพี่น้อง รอเพิ่น ได้ที่ก่อน ปาดตัว น่าจะได้เลยนะพี่น้อง โดนเติบแล้วนะ นี่ สุดท้ายนะบ่าวอ้ายก็สิใส่นี่ ผักชีฝรั่ง กับหอมป้อมโรยหน้านะพี่น้อง เพื่อความ หอม แซ่บคักมานี่ นี่ไว้ชิมก่อน ชิมก่อนพี่น้อง อือหือ ขาดเปรี้ยวหน่อยหนึ่งพี่น้อง บีบมะนาวหน่อยหนึ่ง โอเคเลย พอดีพี่น้องแซ่บ ฮ้อน โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินน้ำบ่อายพี่น้อง แล้วล่ะ ต้มก็คักๆเลยพี่น้อง สบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ยมา วันนี้กำลังจากที่บ่าวอ้ายเฮ็ดเมนูนะพี่น้องเฮ็ดขั้นตอนเมนู อ่าสูตรบ่าวอ้ายนะต้มเป็ดแล้วก็ลาบเป็ดนะพี่น้อง อ่ะได้เวลาขั้นตอนสุดท้ายเลยพี่น้องเลย ขั้นตอนสุดท้ายก็กินแล้วพี่น้อง เข้าห้องบดอย่างเดียวนะพี่น้องมาแซ่บๆนะบ่าวอ้าย เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองนะพี่น้อง มาวันนี้ข้าวเหนียวสองห่อพี่น้อง ว้าจะหิวข้าวเฮ็ดไปนำอยากเข้าไปนำพี่น้อง มามาสวดๆนำบ่าวอ้ายพี่น้อง คักๆเลยพี่น้อง แซ่บๆเลยนะพี่น้อง คักเลยพี่น้อง มาพี่น้อง คักๆเลยพี่น้อง อืมอยากอุ่นแน่แล้วพี่น้องเอ้ย เป็ดมันขนาดพี่น้อง เป็ดตัวบักใหญ่นะ สุดยอดพี่น้องบ่ได้กินโดนโดน คั่วเองเฮ็ดเองกินเอง แซ่บพี่น้อง เฮ็ดสูตรบ่าวอ้ายนี่ บ่กุยนะพี่น้อง บ่กุยแล้วก็บ่คาว เพราะว่า อันใบมะกรูดพี่น้องเอ้ย หอมใบมะกรูดมากกว่า อืม อืม แซ่บพี่น้อง อุ่นๆพอดีสด ฮ้อนหลายก็สดยากพี่น้อง บ่าวอ้ายมักเฮ็ดกินนะพี่น้อง เบิ่งเฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดอยู่บ้าน อืม เฮ็ดกินนี้ได้หลากหลายพี่น้องเอ้ย อื้อหือ มีแฮงคักพี่น้อง อื้อหือ ไปลองเฮ็ดทานเบิ่งพี่น้อง แซ่บ รับรองเลยพี่น้องเอ้ย สูตรบ่าวอ้าย มันแห้งพี่น้อง บ่าวอ้ายเชื่อว่านะพี่น้อง สูตรหลายๆสูตรก็ใกล้เคียงกันล่ะพี่น้อง แตกต่างกันไปเล็กๆน้อยๆบางคนก็มัก หั่นหัวตะไคร้นะพี่น้อง หั่นหัวตะไคร้ใส่พร้อม แต่บ่าวอ้ายแบบว่าหัวตะไคร้เนี่ยมันสิออกกลิ่น ถ้าต้มนี่บ่าวอ้ายใส่พี่น้อง แต่ถ้าหั่นดิบใส่บ่าวอ้ายบ่ค่อยปานใด อากาศร้อนนะพี่น้องมื้อนี้ สิร้อนร้อน อุ่นๆอุ่นๆแล้วก็มาเป็นร้อน อื้อหือ อืม เป็ดบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวสี่ร้อยพี่น้อง แบบแบบน้ำมันเต็มนะพี่น้อง ตอนคั่วนี่น้ำมัน อืม ใส่ยอดผักพร้อมพี่น้อง อืม ผักที่แซ่บนะพี่น้อง <laughs> อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดข้าวสองห่อเฮ็ดเต็มมือคักๆก็กินบ่ได้หลายปานใดพี่น้องเอ้ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอ้ายแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้ายนะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้บายขอตัวพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี